สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่รับชมและกดติดตาม AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงของชาวราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ขอบคุณ YouTube ที่ทำให้เรามีโอกาสนำสิ่งที่เราถนัดมาเผยแผ่นะคะ ขอบคุณแผ่นดินไทยที่ทำให้เรามีที่ทำกินและทำให้เรามีที่ยืนอยู่บนนี้นะคะ สุดท้ายคือคำว่าขอโทษนะคะ เพราะว่าบางคลิปเนี่ยออโรราอาจใช้คำไม่สุภาพ ขอโทษมาในณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะนั้นเรามาเข้าดูดวงชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นเช่นไรบ้าง ในพฤษภ เดือนกรกฎาเนี่ย บอกนิดนึงว่าชาวพฤษภบางคนเท่านั้นนะคะบางคนก็ยังปกติดีนะคะ อันนี้ดูตามไพ่ของคนนี้เท่านั้น พลังงานของคนนี้เท่านั้นนะคะ ว่าจบสิ้นหมดทุกอย่างธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่พังหมด ไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ก็คือศูนย์ ตอนนี้ณวันนี้ที่คุณดูอยู่คุณจะเป็นศูนย์หรือไม่อดีตคุณผ่านมาเป็นศูนย์ก็ได้เช่นกันนะคะ หรืออนาคตที่จะถึงเป็นศูนย์ก็ได้ เพียงแต่ดูแล้วเอาไป ลองใช้ดูนะคะ ว่าแก้ไขยังไงได้บ้าง ปัญหาที่แรกอะมันเล็กๆไงคะมันเล็กๆ คุณคิดว่าปัญหาเนี่ยมันเล็กๆ คุณก็เลยปล่อยปัญหานี้ไว้ คือปัญหาเล็กๆอะพอมันนานวันนานวันมันก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่เข้ามากัดกินแล้วก็เข้ามาทำร้ายเราได้ในที่สุดไงคะก็กลายเป็นมาทำลายให้เราพังได้ เหมือนปลวกอะที่อาศัยบ้านเราอย่างเงี้ยใช่ไหมบ้านเนี่ยเราเป็นเจ้าของถูกไหมคะ แต่พอปลวกเข้ามาเป็นไงคะอ้าวปลวกมาได้ไงอะถูกปะเราก็ต้องหาอะไรมาฉีดมันแต่เราปล่อยมันไว้ไงมันก็ค่อยๆแทะเสาเราค่อยๆแทะทั้งที่บ้านน่ะเป็นบ้านของเราอ่ะเราจะเอาไอ้นู่นไอ้นี่มาฉีดมันแต่เราไม่ฉีดนะคะในของพฤษภเนี่ยเขาไม่ฉีดเพราะฉะนั้นเสาบ้านก็เลยพังทลายพังไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นสิ่งที่ไม่ชอบถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านที่ดีนะคะคุณมีหน้าที่เป็นสัตว์ทั้งหลายมาอยู่ คุณก็ต้องรักษาสิทธิ์และกฎนั้นๆไว้ เพราะฉะนั้นอย่าได้คิดที่ว่าเป็นหนูแล้วจะมาคิดเป็นเจ้าของบ้านอย่างเงี้ยอย่าเป็นอย่างนั้นค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของบ้านอยู่แล้ว เราต้องดูแลรักษาบ้านเราให้ดี เมื่อเราเป็นหนูเราก็อยู่ส่วนหนู เราเป็นแมงสาบเราก็อยู่ของเราแบบแมงสาบเท่านั้นนะคะมันก็จบอย่าไปอยากเป็นเจ้าของบ้านมัน เพราะฉะนั้นมันจะเกิดปัญหานะคะ เหมือนกับตัวเขาตอนนี้เขาล้มละลายนะคะเขาก็น่าจะคิดถึงลูกเขาอยากให้ลูกเขาเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้มีความที่รู้จักใช้เหตุใช้ผลมีลูกสองคนเป็นลูกผู้ชายและลูกผู้ชายสองคนเนี่ยเขาพึ่งได้ด้วย อีกคนนึงก็จะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ อีกคนนึงก็จะเป็นผู้ที่ริเริ่มงานใหม่ๆอยู่เสมอ คนคนนี้จะเป็นคนที่สร้างงานใหม่ๆ อีกคนก็จะเป็นหลักที่มั่นคง เพราะว่าน่าจะมีลูกสองคนมากกว่า แต่ว่าไม่ค่อยได้ให้ลูกมีความคิด เห็นไงคะ มันก็เลยจะทำคนเดียวมาตลอดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ต่อมาก็เรามาถามถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไง โอ้ยความรักหวานแหววมีรักที่ดี มีรักที่ perfect เป็นคนที่สบายไม่ได้ลำบากอะไรอ่ะ เป็นคนที่มีกินมาตลอดอย่างเงี้ย ก็หมายถึงว่าคุณมีครอบครัวที่ดี คุณมีฐานะที่มั่นคง แต่วันหนึ่งคุณปล่อยให้ ปัญหาเล็กๆมันมาทำให้คุณพังไงคะเนี่ยมันคือปัญหาเล็กๆแล้วมันทำให้คุณพังแล้วสิ่งที่จะช่วยเหลือคุณได้ก็คือผู้ชาย2คนเราตีว่าเป็นลูกของคุณนะคะอายุน่าจะ30 25 30 2คนเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะไม่น่าจะอายุน้อยกว่านี้เขาจะเป็นผู้ช่วยที่ดีของคุณนะคะเขาจะมาต่อยอดเขาจะมาสร้างธุรกิจให้คุณใหม่ถามว่าวันนี้ทำไมคุณถึงพังคือวันนี้มันคือการตัดสินสิ่งที่คุณเคยกระทำสิ่งที่ คุณเคยทำผิดทำพลาดไว้วันนี้เขามาบอกคุณเลยนะคะสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย ข้างบนเห็นแล้วนะพอเห็นแล้วก็จะต้องตัดสินแล้วนะว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้คุณต้องรับโทษอย่างนี้อย่างนี้คุณทำดีคุณได้ดีคุณทำชั่วคุณได้ชั่วเนี่ยค่ะคุณยึดติดอยู่ตลอดเวลาว่าคุณเคยมีเงินมาก่อนแต่เงินนั้นมันได้มาแบบไม่สุจริตไงคะเหมือนกับว่าคุณเคย เหมือนกับว่าเงินนั้นมันได้มาไม่สุจริตก็แล้วกันมันเป็นเงินที่ไม่สะอาดแล้วก็ใช้กำลังหรือว่าใช้ในสิ่งที่คุณมีอยู่อะไปเอาและไปได้มาเนี่ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไปเพราะฉะนั้นวันนี้วันพิพากษาก็จะต้องมาถึงคุณนะคะนั้นคุณก็เลยกลายเป็นตัวตนที่เป็นเดทผู้ที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภมันก็ต้องมีสักคนนะคะที่เผชิญกับเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นถ้าบังเอิญคุณได้มาเข้ามาดูราศีพฤษภคุณก็อย่าโกรธ AURORA TAROT นะคะที่เอาดวงคุณมาอ่านเพราะเราก็ไม่รู้เราอ่านดวงใครแต่ว่าเราอ่านให้ฟังว่าสิ่งที่คุณได้เคยกระทำไว้วันนี้มันกลับมาแล้วมันมาตอบแทนมัน มาให้ผลคุณแล้วตอนที่คุณอายุประมาณสัก น่าจะ 50-60 นะคะเนี่ย น่าจะประมาณนี้เลยคุณก็ต้องระวังนิดนึงผลของคุณเมื่อตัดสินเสร็จเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างจบหมดความสุขสมบูรณ์ก็จะกลับมานั่นหมายถึงว่าคุณทำผิดไม่ถึง 100% คุณอาจจะทำผิด 30% อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการที่คุณได้เดทวันนี้คุณไม่ต้องตกใจนะคะการที่เดทวันนี้คุณอาจจะไม่เหลืออะไรคุณอาจจะต้องล้มละลายคุณอาจจะต้องนู่นนี่นั่นแต่คุณไม่ต้องห่วงค่ะคุณล้มละลายแค่ชั่วพักชั่วครู่คุณแค่พักเท่านั้นเองแต่เดี๋ยวคุณก็จะกลับมาใหม่เพราะว่าคุณไม่ได้ผิด 100% คุณผิดแค่ 30% คุณควรรับแค่ 30% เท่านั้นแล้วส่งบทสรุปเป็น The Sun มาให้คุณว่าคุณคงจะต้องเป็นคนที่มีความสุขตลอดอย่างนี้ตลอดไป สิ่งดีๆก็จะเข้ามาเยี่ยมเยียนคุณนะคะคุณชาวราศีพฤษภคุณอย่าตกใจกับคำทำนายไพ่คำแรกคุณต้องฟังให้จบถึงคำสุดท้ายนะคะบางครั้งคำแรกก็ไม่ใช่คำตัดสินนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจพลิกได้ในการกระทำของคุณถ้าคุณทำดีมาสิ่งดีนั้นจะต้องกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะอย่างเช่นไพ่พฤษภ ของเดือนกรกฎาคมนี้เช่นกัน ต้นเป็นเดทปลายเป็นเดอะซันบทสรุปเป็นสิ่งที่งดงามสำหรับคนชาวพฤษภสิ่งที่คุณสูญเสียไปทั้งหมดทั้งปวงคุณจะได้กลับมาสู่ความสุขของคุณและลูกหลานคุณนั่นแหละค่ะคือความยุติธรรมของความชั่วและก็ความดีเพราะฉะนั้นลองนะคะทุกๆท่านไม่ว่าคุณตอนนี้คุณจะเป็นใครถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์กับ AURORA TAROT นะคะคุณยึดหลักความดีไว้เลยค่ะคุณยึดหลักของความถูกต้องไว้เลยอะไรก็ตามที่มันเป็นความถูกต้องคุณลองเอาไปใช้ดูค่ะมันจะได้ผลอะไรที่คุณทำตามๆกันไปเพราะพวกเขาว่ามาพวกมากลากไปลงนรกนะคะอย่าลืมแต่ถ้าบางทีเราทำดีบางทีมันมีแค่คนเดียวไงคะที่ทำแต่เราจงยืนหลักนั้นไว้เถอะค่ะความดีมันไม่หนีเราไปไหนนะคะถ้าคุณก้าวขาไปกับคนชั่ว ผลที่คุณจะได้รับไม่มากก็น้อยแต่คุณต้องได้รับแน่นอนเพราะฉะนั้นออโรร่านำแสงสว่างมาฝากทุกๆท่านเพราะฉะนั้นรับแสงสว่างรับปัญญาไปนะคะคนละเล็กคนละน้อยก็ยังดีเผื่อว่าวันนี้คุณอาจจะไม่ได้ใช้แต่ลูกหลานคุณใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นออโรร่าฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันทุกๆคนนะคะขอบคุณนะคะ